กราบสวัสดีเป็นทางการนะครับรถครอบครัว7ที่นั่งที่ราคาถูกที่สุดนะตอนนี้นะครับต้อง Pajero นะครับ 2.5 GT นะครับตัวนี้ ปี 12 นะครับย้ำปี 12 2.5 นะครับตัวนี้ออปชั่นเรียกว่าให้มาคุ้มๆเลยนะครับ ติดตั้งกล้องมาให้เรียบร้อยแล้วจอ Android 10 นิ้วติดมาให้พร้อมๆนะครับรถเดิมๆสวยๆนะครับสีดำหล่อๆเนียนๆรถนะครับรับประกันให้เลยไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อตัวรถไม่มีจมน้ำเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับเช็คระยะตลอดสภาพสวยพร้อมใช้นะครับราคาเบาๆไม่ถึง 400,000 ไม่ถึง 500,000 นะครับย้ำเลยนะ รถครอบครัวคันนี้นะครับมีคันเดียวนะมาไวไปไวแน่นอนนะครับสีดำสภาพเนียนแบบนี้นะครับฝากระโปรงเดิมรถโครงสร้างเดิมกระจังหน้าจะเป็นตัวเรียกว่าเป็นตัว ตะข่ายสีโครเมียมเรียกว่าเรียงกันนะครับเป็นปลายแหลมเนาะเรียงซ้ายเรียงขวาแบบนี้นะครับเรียงเฉียงนะครับไฟหน้านะครับก็เป็น multi-reflector นะครับไฟตัดหมอกมีให้ครบแม็กจะเป็นตัวแม็กสีบรอนซ์เงินนะครับแม็กสีบรอนซ์เงิน ABS มีให้ครบยางสภาพยังใหม่กริบเลยนะครับเรียกว่าเช็คให้หมดแล้วนะครับ คันนี้สภาพสวยสภาพเดิมกระจกก็หน้าของเดิมแท้มิสูนะครับ ภาษีพรบเป้ต่อให้หมดปีหน้านะต่อให้แล้วกระจกมองข้างได้เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวให้พร้อมแล้วก็ได้ตัวกระจกเนี่ยที่พับไฟฟ้านะครับ หูจับนะครับเป็นโครเมียมเช่นกันนะครับบันไดข้างบันไดเหยียบนะครับก็เป็นตัวบันไดข้างบันไดเหยียบที่เป็นตัวสีนะครับบอนตัดกระดำนะครับ และก็เป็นรถดีเซลนะดีเซลไม่ใช่เบนซินนะครับถ้าเบนซินนี่ก็น่าจะเติมแย่เลยนะถ้าเป็นรถใหญ่ขนาดนี้นะครับเติมน้ำมันแย่เลยแบบนี้ประหยัดนะครับ เบาะหนังสภาพคลิปตึงๆแบบนี้นะครับเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับได้ปรับไฟฟ้านะครับไม่ใช่ว่าเป็นปรับอันนี้นะปรับเป็นนวดนะไฟฟ้าโคตรคุ้มนะครับคอนโซลมีแอร์แบ็กให้ครบนะครับเอกสารอยู่ครบนี่ book service อยู่ครบๆแบบนี้นะครับนี่ book service อยู่ครบๆเลยนะครับโอเคสวยครับแบบนี้ครบเครื่องนะครับ รถบ้านนะรถบ้านนะครับจอมีให้ครบแบบนี้เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ได้ manual ได้โครงสร้างเดิมของน็อตเดิมทั้งหมดเห็นไหมครับไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยเดิมๆนะครับหลังคามี rack Carryboy ให้นะครับราคาแค่ 329,000 นะครับรถสวยโครงสร้างเดิมๆนะครับเรียกว่าเอาไปใช้งานกันคุ้มๆนะครับเบาะแถว2นะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับนี่ ได้เป็นเบาะหนังนะครับสภาพกริปสภาพเนียนนะครับสภาพซิปสภาพเนียนเลยนะครับนี่สวยคุ้มนะครับคันนี้นะครับโครงสร้างรถสวยรถโครงสร้างเดิมนะครับดูเลยสปอตเป็นอาร์แกะให้ดูอย่างนี้นะครับนี่เดิมๆชัดๆรถไม่มีโดนชนนะครับไม่มีโดนชนนะครับสบายใจได้นะครับสนใจ add ไลน์มาทักมานะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ยังโสดยังว่างนะครับผ่อนประมาณ 6,500 ถึง 7,000 นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับว่าเครดิตเป็นยังไงนะครับแล้วก็อาชีพรายได้ด้วยนะครับรายได้สัก 17,000 18,000 สบายๆนะครับออกได้นะครับ 16,000 ก็ออกได้แล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยให้ดูนะตรงนี้มันพับ smooth ได้นะครับแค่ยังไม่ได้พับเบาะเฉยมาพับ smooth ได้เป็นพับร้อยได้เลยนะครับ มีนะครับช่องเก็บของตรงนี้แม่แรงเครื่องมืออยู่ทางซ้ายนะครับครบๆนะครับ แล้วทางขวาก็จะมีช่อง power ให้ตรงนี้นะครับครบเช่นกันนะครับ ตะเข็บสปอตเป็นอาร์คได้เดิมจากโรงงานนะครับเดิมๆของน็อตต่างๆเดิมเห็นไหมครับเดิมๆนี่ครับ เดิมๆเลยใครชอบก็จัดได้นะครับแล้วให้ดูปิดฝาท้ายก่อนปึ๊บ นี่มีกล้องให้ครบกล้องถอยมีครบนะครับ กระจกด้านหลังเป็นระบบแบบไร้ฝ้าและหมอกให้ด้วยนะครับ ข้างบนก็บอกเลยว่าเรียกว่ามี rack Carryboy ใส่ของให้ได้ครบๆเช่นกันนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้ถึง4จุดนะครับท่อนะครับเป็นของ Nitto นะท่อทำปลายมาแต่ท่อเดิมนะครับท่อเดิมนะทำปลายเฉยให้ดูสวยดูหล่อนะครับ ยางสภาพยังใหม่กริปนะครับ แล้วก็คันนี้นะซุ้มล้อ ดูเลยสภาพยังใหม่ใหม่เนียนๆนะครับ เบาะแถว2ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังนะครับนี่พนักพิงแขนตรงกลางมีให้นะครับ มีพนักพิงแขนตรงกลางให้ครบๆนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ แอร์มีให้มีแอร์อย่างเงี้ย2แถวนะครับกลาง2หลัง2แล้วก็มีจอให้ครบๆแบบนี้นะครับดูหนังได้สบายๆนะครับมีลูกเล็กแดงก็ให้ลูกดูได้เลยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ และก็นะครับ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้า6ทิศทางเหมือนกันนะครับตกแต่งด้านในด้วย Kevlar นะครับสีดำตัดกับสีเทาๆ กระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้า paddle shift เกียร์มีมาให้ครบๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะสตาร์ทให้ดูนะว่ามีจอ Android นะครับมาให้ครบเลยนะครับมีจอ Android มาให้ครบเลยนะครับ บีสตาร์ทให้ดูเลยนะครับนี่มีจอ Android ให้แล้วครบๆแบบนี้นะครับลูกค้าคุ้มมากๆได้ไปโคตรคุ้มนะครับ ร้านสปาเปลี่ยนของเหลวให้พร้อมๆแล้วนะครับลูกค้าผมบอกก่อนเลยนะ กล้องถอยมีไหมดูหน่อยนะครับ กล้องถอยก็มีนะครับเห็นไหมกล้องถอยมีครบๆเลยนะครับเดี๋ยวจะการเช็คดูเช็คเลนให้นะครับนี่สวยจริงคุ้มนะครับกล้องหน้ามีครบๆแบบนี้นะครับ ไฟก็ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับรถเนี่ยมีการ QC ตรวจให้หมดนะครับนี่ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับไม่ประมาณ230,000 โลตามอายุนะครับนี่ก็ถือว่านะครับ ปีละ 20,000 กว่าโลเองนะครับปีละ 20,000 กว่าโลนะครับไม่ถือว่าใช้ไม่เยอะนะรถปี12นะครับ คันนี้ยังโสดยังว่างสนใจทักมาจอโดย10 นิ้วมีให้ครบๆแบบนี้รถครอบครัว7ที่นั่งที่ราคาถูกแบบนี้หายากนะครับ ปกติถ่ายพวก MU-X Fortuner ใช่ไหมวันนี้เอา Pajero มานะครับนี่แอร์ออโต้นะครับ เครื่องเสียงก็มีให้ครบแบบนี้ เป็นไง โอ้โหสบายนะครับขับรถแอร์เย็นฉ่ำแบบนี้นะครับ เก๊ของมีครบๆนะครับ paddle shift เกียร์มีให้ใส่เกียร์เชิญเกียร์ได้นะครับ cruise control ก็มีอีกโคตรคุ้มนะครับโคตรคุ้มเลยคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าว่าโครงด้านหน้าเนี่ยโครงสร้างเดิมไหมนะครับไปดูกันนะครับไปดูกันเลย ตัวเครื่องนะครับตัวนี้นะฝากระโปรงเดิมเครื่องเป็น common rail นะครับ DID นะครับก็เครื่องนี้บอกเลยว่าโคตรถึกโคตรทนนะครับสภาพสวยแบบนี้นะครับไม่อยากพลาดกันนะครับเครื่องเดิมๆนะครับสภาพเดิมแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับเช็คให้หมดแล้วนะครับให้ช่างมาเช็คแล้วทุกอย่างเลยนะครับนี่สภาพเดิมนะครับนี่โครงสร้างเดิมเห็นไหมครับเดิมๆสภาพสวยพร้อมใช้นะครับนี่สภาพสวยพร้อมใช้เลยคันหน้าต่างๆได้เดิมเช่นกันไม่รู้เป็นอาร์สปอตนะครับเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับใครชอบก็จัดได้ แล้วโลโก้ของ Mitsubishi นี่ครับจากของโรงงานยังอยู่ครบโคตรดีแบบนี้นะครับเจ้าของเก่าดูแลสารดีมากฝากระโปรงดูนะครับนี่ขอบเดิมนะครับขอบเดิมนะสภาพเดิมสภาพสวยเลยนะครับ 329,000ครับผ่อนประมาณ 6,500 ถึง 7,000 นะครับ 6,500 ถึง 7,000 เท่านั้นนะครับซื้อสดนะครับโทรมาได้เลยนะครับซื้อสดโทรมาได้เลยนะครับขายถูกแล้วนะครับที่อื่นขายกัน379วันนี้ผมไป329นะครับคุ้มๆนะครับ มีค่าโอน5,000ค่าโอนค่าแหวนแล้วว่ากันไปมาคุยกันนะครับ add ไลน์มาโทรมา 0947894848 นะครับบอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับบอกเลยนะวันนี้คือร้านสปาเก็บรายละเอียดให้แล้วนะครับครบแล้วนะครับ และบอกเลยว่าซื้อได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดผมอยู่ที่เสรีไทย 68 กรุงเทพนะครับอยากได้รถปาเจโร่สวยๆคันนี้ add ไลน์มาติดต่อมานะครับเป้เพชรยนต์เองนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับใครสนใจนะปาเจโร่นะครับสปอร์ต 2.5 GT ปี 12 คันนี้รถ7ที่นั่งสวยๆราคาแค่ 329,000 นะครับปี 12 รถคันนี้บอกเลยมีการเช็คระยะตลอดนะครับ book service อยู่ครบใครได้ไปบอกเลยโคตรคุ้มมีคันเดียวนะครับย้ำว่ามีคันเดียวรถมือ2นะครับจองก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับซื้อสดก็ได้จัดไฟก็ได้สนใจ add ไลน์มาทักมาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ